สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้น้องหอยเชอรี่ นะครับกำลังรับประทานอาหาร เย็นอยู่นะครับ มันจะมี กล้วยสุกนะครับ กล้วยสุกก็ ก็กินได้นะครับ กล้วยสุกก็กินได้ แหนแดงก็กินได้นะครับ ตอนนี้กำลังออกมากินอาหาร ปกติกลางวันเขาจะอยู่ใน ซอกหลืบนะครับ ซอกหลืบเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ซอกหลืบ อันนี้คือพวกนี้เขาก็ ได้กินแล้วก็อิ่มเป็นบางตัวนะครับ น้องบางตัวก็อิ่มนะครับ บางตัวก็ยังไม่อิ่ม อันนี้เขาก็ออกมาตรงนี้หมดละนะครับ ก็จะมีไข่นะครับ มีไข่ติดอยู่เล็กน้อยนะครับ ช่วงกลางคืนเขาก็ขึ้นมาไข่นะครับ อันนี้เป็นบ่อที่หนึ่งนะครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ทุกคนนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับ ก็ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาได้ คุยกันหลังไมค์นะครับ เอาน้อยเอามากคุยกันได้นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สวยๆเลย นะฮะ ตอนกลางคืนเขาจะออกมาแบบนี้นะครับ มากินอาหารนะครับ อันนี้คือบ่อที่หนึ่งนะครับ เรามาดูบ่อที่สองครับ นะครับ ก็กินกล้วยเหมือนกันครับ กินกล้วยสุกครับเขาชอบกล้วยสุก เห็นไหมครับกล้วยน้ำว้าสุกๆเนี่ยเขาชอบเลยนะครับ อันนี้ก็คือบ่อ ที่สองนะครับ นะครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ถ้าสนใจก็ทักมากันคุยกันได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงให้ดูใหม่นะครับสวัสดีครับ